อยคิวกอดเอยคาเฟนี่เอยเพต้าเอยนะครับ late game มานี่ถือว่าน่ากลัวมากจริงๆนะครับ
ตัวยิงเขามี2ด้วย
ใช่ครับ
นะครับตัวของคิวกอดกับตัว มาหลอก
นะครับแต่แน่นอนครับสิ่งที่ผม mention ไปเมื่อกี้แล้วคือซีซีต่ำมากครับ จังหวะการจะไปเล่นแบบเดินเกมนี่คือน่าจะต่างขั้วกับเกมที่แล้วที่เป็นตัวที่ต้องพยายามเดินเกมให้ได้แต่เกมนี้คือเป็นเกมที่ต้องพยายามประคองให้ได้ครับ
โอ้ประคองให้ได้แล้วดูครับเคลียร์เลนกันเร็วนะฮะและอิสราเอลโดนขัดด้วยครูถิตไวรัสหน่อย ดีแลบครับ
เดิน3ครับ ทางบุรีรัมย์ยูไนเต็ดอีสปอร์ต
เดอะแมนไม่กล้าออกเลยฮะ
ตามนั้นนะครับ เหลือไวครับ
โดนโอ้ตะไหลยิงเอาเกี่ยวอีซีได้ครับแล้ว
โอ้ easy
flicker มายิงนะครับดับเบิลโอเต็มเอ็กครับแล้วจะเอาตายครับแต่เลือดเหลือนิดเดียวเกือบไปแล้วครับแล้วตะตันใส่เดอะแมนกลายเป็นคนสวย
อุ้ย เอาเดอะแมน
unlucky ครับอยู่ที่คนนี้โอ้
โอ
กลายเป็น first blood ของบุรีรัมย์เจ็ดอีสปอร์ตที่เก็บโดยดับเบิลโอสุดเอก
้ easy นะพกมาเป็นสเก็ตโปรเทคชั่นนะครับเมื่อกี้ก็เลยมีเหมือนมีก๊อก2เอาตัวรอดออกไปได้ก่อนแต่ว่าเดอะแมนไม่ใช่ครับแล้วจังหวะ flicker ดักหน้าของนูแล้วแอสโตโลไปนี่ อัดกระแทกครับเต็มๆฮะเดอะแมนร่วงฮะ
คนคนนี้ไม่ควรให้จับดีแลกจริงๆครับลุกถล่มโลก กับดีแลกถล่มจักรวาล
ก็คือเกมนี้ HK นี่ หยิบ ตัวอย่างคาเฟนี่มาด้วยนะครับ
โอ้แล้ว first one จบล่างครับจบที่ red buff แบบนี้เดินมาแล้วนะครับแม้ว่าจะไม่มี
มาอีกแล้วหรือเปล่าครับ
flicker แต่พยายามจะเขี่ยวไว้ไม่โดนเดอะแมนครับต้องถอยกลับ
ไม่มีดีแรงครับก็น่าจะไม่เข้าแบบเต็มตัวเท่าไหร่ครับเห็นไหมครับ
และกำลังโหดูครับค่อยๆไถเดินมา โอ้และกลายเป็นเพต้าคีช้ากว่า ไปดูกันนะครับ ข้างล่างครับมาหลอกลงไปแล้วนะครับ เถวไม่มี flicker นะครับโอ้โหมาอีกแล
โอ้โห้
ว
เกมเมื่อกี้คาเฟนี่เกมนี้ดีแรกครับ
มาอีกแล้ว
โอ้โห
โอ้ 100%แอบวงเล็บนะ The Legend ช็อต flicker ผมว่าเกมนี้มันต้องมีอีกแหละ flicker เจสิตบาร์อ่ะ
ครับ
เฮ้ยใช้ได้
เข้ามาขโมยไม่ได้ครับเป็น first one ที่ได้ไปครับ ตรงนี้
ตามสภาพนะครับทีมที่มีตีมี่ฮะและไม่ได้เสียเปรียบครับ
มีอันตินะครับมีอันตินะครับ
เดินมาอีกแล้วครับยิงอาจไปอาเบายังไม่มีช็อคนะครับและโดนท่าสองครับดาวตกกดอันติยังไม่ต้องใช้เจนซิตบาร์ยังมีอยู่นะครับผ้าคุมยังลอยอยู่ด้านหลังเจนซิตเรโซแนนไปก่อนนะครับตอนนี้เล็งเลเซอร์ไม่รู้ใส่ใครและเพต้าลงมาข้างล่างตรงนั้นอ้าวครับดูหนูไม่มีมานาครับมานาน้อย พอหรือเปล่ากับเจนซิตบาร์ครับแต่ว่า first one ครับมาเกี่ยวใส่เซี่ยวหลินครับหายไป2ข้อครับพยายามจะมาเคลียร์
โอ้แต่ครับ
creep เลนกลางแล้วมีซัมเมอร์มาช่วย
ถือว่าได้แค่เรื่องของอาหมอไปนะครับเมื่อกี้ ก็เลยอาจจะ ไม่ได้เสียหายอะไรมากกับฮ่องกงไอเดจูดนะครับ
โอ้โหมาเพื่อทำ damage จริงๆครับดู rune ที่ใส่มาของนูนูครับ ป้องกันคืออะไรครับเพื่อน เน้นวิ่งและยิง ไถที่มังกรครับฝั่งของ HKA ได้ไปก็จริงครับแต่ก็มีความเสี่ยงต้องเอาคนมาเยอะด้วยฮะ
ใช่ครับ แล้วเกณฑ์ไพ่ผลมา ช่วยกันตีมังกรเมื่อกี้เลยครับ
โอ้โหและการเรียกตัวตามสูตร เฮ้ยกระโดดช็อคเข้ามาครับมี
ช็อกครับ
flicker ทั้งคู่นะครับอิสราดิวกับตัวของนูนูครับดับเบิลโนเซนครับตอนนี้วิ่งหนีไปแล้วครับอิสราดิวเลือดเหลือน้อยครับกดบิลลิ่งอโบชุบชีวิตตัวเองขึ้นมาแล้ว4คนลงด้านล่างกดมาร์คออฟฟอร์ดยิงเข้าไปดับเบิลโนเซนโดนยิงเข้าไปแต่ว่าเคลียร์ creep ออกทั้งหมดและรอบ3ฮะ
แล้วขณะเดียวกัน First One ไปแวะเวียนที่ red buff ของเขาก่อนแล้วครับ
เอาละฮะ
แล้วมาโถมขนาดนี้ไม่ได้อะไรติดไม้ติดมือกลับไปด้วยครับสำหรับทางฝั่ง HKA
บอกเลยว่าแห้ง
โอ้แล้ว ประจำการครับพอรู้ว่าเขาไม่สำเร็จแล้วเขาจะเคลียร์ wave ต่อนี่ซัมเมอร์สลับเลนลงมาช่วยเลยครับแล้วให้ดับเบิลสเน็กนี่ไปเคลียร์ที่อื่นก่อนครับ
โอ้แล้วคนรวยจะกลายเป็นซัมเมอร์เอานะครับและดูดับบันโอจะขอคนเช็คพุ่มให้หน่อยอยากจะยิงใส่ฝั่งตรงข้ามเหลือเกินครับเข้าไป stun ตามครับถึงกับขึ้น rune ของตีมี่มาเลยอ้าวครับตัวซัมเมอร์ครับเข้าไปไหลใส่ตัวของเดอะแมนแต่ดับเบิลโอเครับเจอเข้ามาก็จริงแต่ว่าการตีของเอาแคสปิด
เสี่ยวลินเสี่ยวลิน โอ้
damage ไม่ลงและมีเฟิร์สวันเข้ามาช่วยขอกระทบไหล่คนดังหน่อยและซัมเมอร์ครับตัวเองไปตายอยู่ด้านหลังจิสิบาไปโดนเดอะแมนเกือบจะหมดหลอดยังเอาตัวรอดไปได้
โอ้คนเยอะกว่าเมื่อกี้ทางของซัมเมอร์แล้วตัวเองไม่ได้มี sustain อะไรด้วยครับหยิบมาเป็นทางของเอลิเซเคิลครับทำให้ อาจจะยื้อได้ไม่นานมากพอครับตรงนั้น
โอ้และเฟิร์สวันครับเจอเซลลินมาวิญญาณกระแทกล่างเลือดเหลือน้อยต้องถอยกลับบ้าน
ไม่รู้ ใครเจ็บกว่าใครครับเหลือเลือดเรียกว่าใกล้ๆกันอยู่ฮะ
เอานะครับตอนนี้สับกันเคลียร์ครับซัมเมอร์มาแล้วฮะ wave เคลียร์ไปก่อนเหลือรถ1คันนี่สะบัดใส่1ครั้ง
นี่ครับ ไปครับ
อุ้ยแรงครับแรงฮะ
ไม่ได้เอา protect มาเลยครับแต่รูนเมื่อกี้ที่ขึ้นมาก็โดนทีนึงก็สะดุ้งเหมือนกันฮะ
เนี่ย ใช่ครับ นั่นแหละครับมาเพื่อทำ damage ครับ
เปิด map ครับเปิด map แล้วครับ
และอิตาลีดิวเดินมาเปิด stun ใส่อาเบาครับยัดเต็มที่แล้วตัวซัมเมอร์รอรำอยู่หาอาเบาและเป็นนูนูที่เก็บไปโอ้ นูนูอยู่ตั้งไก่ครับก็ยังแอบเก็บมาได้ครับและมีการหยุดเกมจากฮ่องกงที่จุดครับ
เรียกว่าจังหวะจะโคนที่เหมาะเจาะ
โอ้โหนะครับ ก็ต้องดูความพร้อมเรื่องของจิตใจเนี่ยมีผลแน่นอน
ครับผมนะก็เรียกว่า
นะครับ
pause กันไปพอสมควรเลยแหละนะครับแต่ก็ทั้งคู่ก็มีการ pause กันด้วยโอเค
มา กลับมาแล้วนะฮะ ในการแข่งขัน ตอนนี้นี่เกมเลยประมาณ30วิจากที่เราบอกแล้ว
ครับ
ให้ดูครับนี่ฮะมาร์คออฟฟอร์สอะไรยังอยู่เลยนะครับ
ก็ตามนี้นะ
แต่มาตรง blue buff กันอีกครั้งหนึ่งนะครับ reset ทุกอย่างครับแล้วกลับมาดูเกมกันต่อ
ครับ โอ้โหก็น่าตกลงกันให้แบบ จากจุดนั้นไปก็ให้เหตุการณ์สงบสัก20 วิ แล้วก็มาตั้งเกมกันใหม่ครับแต่ไม่เป็นไรครับ เดี๋ยวเราดูกันต่อไปครับว่าจะเกิดอะไรขึ้นต่อในเกมนี้ฮะ
และนูนูชิ้นที่2ออกมาเป็นอาร์ติกออฟเลยนะครับ
ครับผม
เมื่อกี้ขึ้นมาแบบสดๆร้อนๆเลย6 นาทีผ่านไปนะครับไวเหมือนโกหกนะแต่ตอนนี้เฟิร์สวันโดนผลักเข้าไปครับหนักๆอยู่เหมือนกัน
อุ้ยเจ็บอยู่นะ
เดอะแมนครับวาง skill ultimate ครับ โอ้ทุกอย่างเกิดขึ้นได้อินสดิวออมมาแล้วและอาเบาครับกระโดดไม่โดนใคร stun ใส่โดนเดอะแมนก็จริงครับสำหรับอินสดิวแต่เขาโถมเข้ามาด้านล่างเยอะมากครับอินสดิวโดนเก็บไปแต่มีบริงกับโบอยู่พยายามจะยิงช่วยและโดนผลักกลับไปโดน2ชีวิตเรียบร้อยครับเป็นเดอะแมนเก็บ kill
อุ้ยสปินออกไปได้ด้วยครับสำหรับทางด้านของอาเบาครับไม่ ทีนี้อ้อมมาไกลไปหน่อยครับแล้วบูดี้ฮูนั้น มันหมดระยะแล้วครับ ก็เลยไม่สามารถสตันใส่ตัวทางด้านของเดอะแมนได้ครับสำหรับทางด้านของอินดิว โอ้แล้วเฟิร์สวัน ให้โดนป้อมตีฟรี2ทีครับ
ข้างล่างครับดันคีปเข้ามาแล้วฮะเอากงได้ฉุดครับและมีเพียงแค่ดับเบิลโอเซคนเดียวที่พยายามมากันป้อมแต่3คนอีซี่มาจากเลนกลางด้วยเวฟอยู่ในป่านะครับ
โอ
โอ้ไม่โดนครั้บเวฟของอีซี่
ไม่เสีย power ครับ กดดันคืนเหมือนกันครับสำหรับทางด้านของโกงริจูดครับ
แต่ดูมาที่เลนล่างแล้วฮะ ให้เฟิร์สวันไปแท็กเลนกลางครับเคลียร์คีปออกไป อ้าวครับได้ยิงสิ่งก่อสร้างบ้างครับจากระยะไกลครับและเซลลินครับกระโดดช็อปไปไม่โดนดับเบิลโอเซครับนี่คือการขาดซีซีของฮ่องกงอันจุดอย่างชัดเจน
เป็นแฟนทอมครับ ใช่ครับ จังหวะเปิดนี่ ถ้าบอกเป็นคนเซตก่อนแล้วมันก็อาจจะโดนจับทางได้ง่ายครับตรงนี้ครับ2 รุม 1ที่บริเวณ red buff ของทางฝั่ง HKA ครับเอาแคสน่าจะต้องยอมปล่อยไปครับ
โอ้ซัมเมอร์ครับไปตัดนะครับรถ1คันจากด้านหลังครับแล้วมาที่เลนกลางต่อครับบุรีรัมย์จากอีสปอร์ตนูนูครับผลักใส่อีซี่ครับและจะตามต่อครับตอนนี้กด
โอ้ไล่อีซี่ครับ
ulti ไปแล้วด้วยครับแต่เขตโปรชั่นทำงานและมีซัมเมอร์เข้าไปไล่รำอยู่ครับและไล่ใส่อีซี่โอ้อีกนิดเดียวครับภูถิตไวรัสเข้าไปไล่เสียเวลากับอีซี่ไปเยอะครับและเป็นนูนูก็ยังตามต่อยิงไป1ทียิงไป2เม็ดครับมีเกาะมาแปลงล่างวิ่งหนีลงด้านล่างแต่ก็เสร็จนูนูอยู่ดีกับ damage ที่ทิ้งไว้
อ๋อซัมเมอร์ โอ้โหแปลงร่าง ใช่ครับตรงกลาง
ซัมเมอร์มาที่หน้าดาร์คสเลเยอร์ครับและกระโดดไปตรงนั้นครับสำหรับอาบ่าวพยายามจะเกี่ยวดับเบิลโอเซเว่นเอ็กแต่ดันไม่โดนครับและใช้เคลไอโลสวนกลับไปและได้ตัวดาร์คสเลเยอร์ไปแล้วนะครับบุรีรัมย์จากอีสปอร์ต
จังหวะที่ไล่ตัวของอีซี่ครับก็ไปแวะเวียนเก็บ Dark Slayer ด้วยครับแต่ด้านบนครับเอาแคสตัวยิงไปเล็กน้อยครับมีโดนทำ damage ด้วยเมื่อกี้ทางด้านของเซลินครับติด stun ไปแต่ว่าก็ระยะเกินไปแล้วครับก็เลยไม่เล่นลึกครับสำหรับทางด้านบุรีรัมย์ยูไนเต็ดอีสปอร์ตครับ
อ้าวครับเอาแคสครับพยายามจะเคลียร์ creep ตรงนี้ออกแต่เลือดเกือบหมดนะฮะนิดเดียวจริงๆ
อุ้ย ดีว่าเดอะแมนมาช่วยเคลียร์อีกหนึ่งแรงด้วยครับไม่งั้นนี่น่าจะไปหวานพร้อมกับ creep รถคันนั้นเลยครับ
หนูยังไม่ได้ใช้ครับเจสิตไบเออร์นะฮะ
ใช่ครับ
และดูเฟิร์สวันครับไปไล่ใส่เซียวหลินครับแล้วมีอีซี่มากระแทกตรงนี้ครับแล้ววิ่งหนีขึ้นด้านบนมีเพื่อนรับอยู่ด้วยและตีครับคีปตีครับ
ไปครับ
tower ครับตัวของดับเบิลโอจุดเอ็กครับไม่สนใจสิ่งใดทั้งสิ้นครับและซัมเมอร์ได้ป้อมด้านล่างมาด้วยได้เปรียบเยอะฮะ
โอ้ได้ทีเดียวพร้อมกัน2 tower ครับด้านข้างและในขณะเดียวกันก็ปล่อยเดรเวสเตอร์ที่เลนกลางครับซัมเมอร์นี่มาส่อง map ให้ก่อนเลยครับตรงนี้
มาป่วนเห็น2ครับและมีเฟิร์สวันเข้ามาช่วยและกดครับ ulti ไปแล้วด้วยครับเอาแคสครับกับการไหลมาแบบไม่โดนซีซีอิสราเอลโซนดีครับเก็บป้อมกลางเพิ่มเติม และไปที่เลนกลางต่อครับโอ้โหนาทีจะเห็นนะครับเขาปล่อยเดรกกันตรงกลางนะ
ใช่ครับ
เอาแล้วครับช็อคมากลางวงครับอาเบาโดน damage หายไปครึ่งหลอดกว่าครับนี่คือความหนักหน่วงกับ damage ของบุรีรัมย์ยูไนเต็ดอีสปอร์ต
โอ้แล้วเดรเวสเตอร์ทำภารกิจอย่างต่อเนื่องครับได้ tower ตรงกลางกันไปครับ
แหมเนี่ยเหตุการณ์แบบนี้บอกเลยว่าคุณหยุดผมไม่หยุด
หยุดแบบไม่มีอะไรมากั้น
เนี่ย
แต่นี่ไม่มีอะไรมากั้นปุ๊บไหลป๊าบเลยครับสอง tower ตรงกลาง
สมก็เป็นปลาไหลจริง
ครับผม
พยายามจะเอามือขวางแล้วแต่ว่าไม่อยู่ครับ โอ้และของเอาแคสขึ้นมาเป็นป้องกันอีกหนึ่งชิ้น
โอ้โหใช่ครับเอจิสด้วยครับ
อ้าวและซัมเมอร์ครับจะไล่ลำใส่เซียวหลินครับและมีเฟิร์สวันมาดักครับตรงนี้โอ้โหเป็นประมงครับนี่ฮะ
โอ้ เห็นกันป่าลาบ
เอาแล้วฮะถามชาวประมงก็คงไม่เข้าใจโดนกระแทกจากนูนูดีว่ายังออกไปได้
ปกติมีแต่ชาวมงล่าปลานี่นายพรานวิ่งล่าปลา
เอาแล้วเซียวหลินครับเดินผ่านต่อหน้าต่อตาและโดนเกี่ยวด้วย stun แต่มี ultimate ครับสิงกำแพงหนีไปได้อยู่
ดีว่าจังหวะแรกเชนแลนซ์ไม่ได้โดนนะครับไม่งั้นนี่สลินน่าจะโดนซีซีต่อเนื่องอาจจะไม่รอดก็ได้ครับตรงนั้น โอ้ก่อคิวไม่ได้ห่างครับแต่ว่าคุม map ออกไปเรื่อยๆครับตอนนี้ครับ tower นั้น เริ่มที่จะหดหายไปครับสำหรับทางฝั่งของฮ่องกงไอจูดครับ
ดูครับ2นักยิงครับยิงใกล้ยิงไกลไกล ตอนนี้นี่23 วินาทีครับ Dark Slayer จะเกิดให้บุรีรัมย์เจ็ดอีสปอร์ตเก็บอีกครั้งหนึ่ง โอ้แต่ปัญหาของ HKA จริงๆนะครับไม่รู้ว่าจะมีใครกล้าไปเปิดให้อาเบาเพื่อช็อกได้เต็มที่หรือเปล่า
แต่ว่าในข้อดีตอนนี้เนี่ย
อ้าวฮะจะเวฟครับไปเห็นว่าเขาเรียกว่าจะเป่าอยู่นั้นครับสู่สุดปอดและซัมเมอร์เข้าไปได้ใส่เดอะแมนเจอครับซัมเมอร์เก็บไปแบบโซโล่โอ้แล้วเอาชีวิตรอดออกมาได้ด้วยครับมีบริงอโบครับประกันชีวิตอ้าวแต่โดนยิงไปครับบริงอโบหมดครับและเซียวหลินครับกับตัวของดับเบิลโอกลายเป็นครับตัวของดับเบิลโอเจอเซียวหลินเก็บ
โอ้เดอะแมนเอา เดอะแมน อุ้ยแรง
double kill ไป
โอ้แรงจัดๆครับเข้าไปตอนแรกจังหวะแรกสวยแล้วครับแล้วพิงโบนี่เหมือนจะไล่จะออกมาได้แล้วครับแต่ว่าเหมือนจะเล้าหรือไปหน่อยครับซัมเมอร์นึกว่าไม่มีอะไรแล้วครับแต่ว่าเซลินที่เบรกแมนท็อปอยู่ตรงนั้นครับ เก็บไปได้แล้วจังหวะที่แลกกันแต่ว่าโซเน็กเองได้ยิงไม่เต็มหน่วยนะครับถึงแม้ว่าจะมีโอกาสได้ยิงอยู่ก็จริงครับ กลายเป็นว่าเสีย double kill ไปแล้วต้องกดเอลิไซเคิลเกิดขึ้นมาครับ
ต้องระวังเนี่ยจังหวะแบบนี้
โอ้คือกำลังจะบอกว่า ถึงจะเป็นลักษณะแบบเกมแบบนี้แต่เดอะแมนเองดูเงินเท่ากับดับเบิลโอโซเน็กเลยนะครับตอนแรกแต่ว่าเมื่อกี้ไม่ได้ยิงเลยฮะ Dark Slayer ตัวที่2ครับ ในนาทีที่12ฮะ
เก็บมาเพิ่มเติมครับจะปล่อยที่เลนไหนดีครับเป็นดับเบิลโดสเลยครับเก็บดักเลเยอร์มาได้นะ
ครับผม
คีบล่างกำลังดันครับต้องมีคนไปทำเวฟคีบ ให้ดูครับอิสติวครับ เดินไปเช็คแบบ ตรงตรงตรงกับนูนูฮะ
มาล่างวันนี้อาจจะปล่อยที่ด้านล่างเลยครับ สำหรับทางฝั่งของบุรีรัมย์อีสปอร์ตครับ
และดูครับพอซีซีเยอะตามที่เราคาดไว้2ครั้งเลือกทางออก Bracer of Purification นะครับเบา
ใช่ครับ
ทำให้ไม่เห็นแมปแน่นอนนะ
ใช่ครับอาจจะเป็นส่วนค่อนข้างลำบากหน่อยแต่ประเด็นคือต่อให้ใช้เป็นถ้าใช้เป็น Bracer of Purification เนี่ยเท่ากับว่า ต้องรอโดนเปิดนะเพราะอย่าลืมว่าเบาเองจะเข้าไปเปิดก่อนเนี่ยมันก็จะใช้อันนี้ได้อาจจะไม่ค่อยคุ้มค่าเท่าไหร่ด้วยนะครับ
นั่นคือตำแหน่งของมาหลอกไม่ได้อยู่ลายล้อมตัวเพื่อนด้วยจะไปอยู่กลางวงคู่ต่อสู้ซะมากกว่าเพราะฉะนั้นล้างก็จะล้างได้แค่ตัวเดียว
ใช่ครับ เดี๋ยวเผื่อล้างได้แค่ตัวเองนี่แหละฮะ
แล้วตัวยิงอยู่ด้านล่างฮะ
เรียวเวฟถือว่าแรงแล้วนะสำหรับทางด้านของอีซี่นะครับแต่ว่านั่นแหละฮะไม่เพียงพอเลยครับตัวอย่างเทวนาสครับเอาเฟิร์สวัน
มีเหลี่ยม เอาเฟิร์สวันครับเจอ 1-2 1-3ครับและตัวเองกำลังจะโดนเก็บเลือดเหลือนิดเดียวโดนเช็คคาพุ่มฮะโอ้และดับเบิลโอนครับยิงไล่เข้ามา
กลางเข้าครับ
และคีบด้านล่างมาพร้อมกับเรฟมอนสเตอร์ด้วยครับตอนนี้เอาแล้วฮะเฟิร์สวันที่ตายอยู่ครับพยายามจะบวก4ครับบูรัมแต่ดีสปอร์ตครับคีบด้านล่างดันเข้ามาซัมเมอร์เจอยิงเจอเวฟครับหายไปครึ่งหลอดกว่าโอ้และดูครับยังมีครับอัลติเมทอยู่ครับจะเลือกใช้ที่เลนล่างหรือเปล่าครับเสียครับฟูซิเลตไปแล้วครับซัมเมอร์เลือดเหลือน้อยฮะโอ้เหมือนจะโดนตามเก็บจากเซี่ยวหลินครับ
อาจจะไม่ได้แล้วครับตรงนี้ยอมปล่อยไปครับเพราะว่าเฟิร์สวัน เสียชีวิตลงไปก่อนครับ ก็เป็น fight จะเป็น 4-5 ก็อาจจะไม่ค่อยดีเท่าไหร่ครับ
จะไม่ยอมให้กะครับฮ่องกงอาจู
เปิดเกมไวครับควบคุม objective ได้แล้วก็ โดยเฉพาะทางด้านของดาร์คสเลเยอร์2ตัวเลยครับดิวครับเปิด map ตรงนี้
เห็นครับเห็นฮะ
ขอครับ
ช็อกไปโดนอิสราเอลแค่คนเดียวครับ
โอ้นู
โอ้แต่ว่าดูเจอเอาแคสครับตอนนี้หวังเจสิตบาริเออร์ตัวเองกำลังจะตายกดมาร์คออฟฟอร์สครับยื้อชีวิตลงไปและดับเบิลโอเต็กยิงอยู่ด้านหลังครับและใช้นะครับอันติเกี่ยวเดอะแมนได้ครับและพยายามจะตามต่อครับโดยอิสราเอลแต่ว่าเลเซอร์ไม่โดนครับดูเดอะแมนรอด
เดอะแมน โอ้โดนแบบไม่ตายนะครับไม่เต็มหน่วยเท่าไหร่ครับเมื่อกี้เป็นไฟที่ไม่มีใครเสียชีวิตครับ
หน้าแดงกันแถบ
นูไปโดนไล่จากเอาแคสมาก่อนครับ
พยายามจะเก็บกันเต็มที่แล้วครับ
ใช่ครับ เริ่มที่จะ มีปากมีเสียงมากขึ้นครับสำหรับ HKA จังหวะที่ไล่มา อย่างที่บอกว่ารอ late ได้เนี่ย ประคองมาจนถึง late game ได้เนี่ยก็ดูจะ มีลุ้นมากขึ้นเลยครับสำหรับ line up แบบนี้ของทาง HKA นะว่าปัญหาหลักใหญ่ตอนนี้เรื่องของ CC และจังหวะตัวที่เป็นตัวเปิดเกม อาจจะ ทำได้ค่อนข้างยากสักหน่อยครับ
มาตรงนี้อิสราดิวโดนก่อนและเซียวหลินเห็นดับบัตโอเต็มเอ็กพยายามจะลงมา burst damage แต่ไม่ถึงอิสราดิวลงไปนอนครับกดเดลเซเคิลกลับมาครับดับบัตโอเต็มยิงใส่เดอะแมนครับตายไป45วินาทีเปิดวันหาจังหวะซัมเมอร์ครับเล็ง
เสี่ยวหลินครับ ไม่ถึงฮะ เดอะแมน
skill ครับนูนูครับคอยประคองครับดับบัตโอเต็มครับยืนเรียกว่าเลี้ยงขีไป
โอ
และมาที่หน้าดาร์คสเลเยอร์นะครับตอนนี้และใช้ ulti ไปแล้วอีซี่ครับโดนเกี่ยวด้วยนะ
้ ซี easy easy
ulti ของดับเบิลโอเต็มและเป็นคน kill ครับจากนูนูนั่นเอง
โอ้ โห เหมือนจะเป็นการถ่วงเวลาครับก็ให้เพื่อนวิ่งไปที่ทางด้านของเอเรเอฟซากอนแล้วครับแต่ว่าเมื่อกี้แอบชมทางด้านของอิซิดิวด้วยนะคือยอมตายแบบตัวเองไม่กดวิ่งกับโบเพราะว่ามั่นใจว่ายังไงกดรีไซเคิลแล้วตามมา fight ต่อได้แน่ๆนะครับไม่ยอมเสีย ulti โดยเปล่าประโยชน์นะเผื่อไว้
โอ้โหแล้วมา
save เพื่อนแทนนะ
คุมมังกรได้ด้วยครับ
ใช่ครับ แล้วไม่ได้ไปด้วยเพราะเสียทั้งเดอะแมนทั้งอีซี่ที่เป็น damage
แต่ดับเบิลโอตัวเล็กกับซัมเมอร์ไปดักหน้าบ้านครับโอ้โหไม่ให้กลับแล้วดูครับยืนเป็น
ไปแล้วครับ โอ้ดูโอ
trio
โอ
เจอกับดูโอโอ้แล้วเจอดูโอไล่ครับ
้
trio ต้องกลับบ้านครับแล้วตีบ้านต่อที่เลนกลางครับโอ้มีสิทธิ์ที่จะจบเกมได้เลยนะฮะแต่เหมือนจะไม่เอานะครับมันเสี่ยงเกินไปครับที่จะเข้าเลนกลางทีเดียวจบครับให้เฟิร์สวันเลี้ยง
อ้าว
creep ด้านล่างเข้ามาครับตอนนี้ซัมเมอร์กับอิสริวครับอยู่ในบ้านของฝั่งตรงข้ามนูนูยังมีเจนสิตบาริเออร์อยู่นะครับตอนนี้เบามีช็อคด้วยนะครับและหลาวใส่สิ่งก่อสร้างครับเอาแล้วเดอะแมนครับโดนขัดจังหวะฟูซิเลตได้ไม่เต็มเม็ดเต็มหน่วยเสียไปแล้ว2ทางครับฮ่องกงอลิจูดครับนี่ไงหยุด
เหลา โอ้บุกมาม้วนเดียวครับเรียบร้อยครับสวัสดีทำอะไรไม่ได้ครับตรงนี้เสีย red buff ไปอีกหนึ่งทีครับ โอ้หลังจากที่เสียตัว damage ไป2ตัวด้วยครับจะตอนแรกเห็นแล้วว่า เขาเปิด Dark Slayer นะครับแต่ว่าจะไปคุมที่เอ็นเรดเอลซากอนเนี่ย damage มันไม่เพียงพอเลยครับสำหรับฮ่องกงเอลิจูดครับแล้วสวัสดีโดนไล่ครับ
เอาครับเซียวหลินครับโดนเปิดก่อนครับเอาชีวิตรอดกลับนะครับด้วยการกดนะครับแยกล่างทันที ฝากทีมงานเอาโค้ดออกหน่อยฮะ
ขึ้นมาจะจัด
เนี่ยขึ้นนานมากครับแล้วกระโดดไปช็อกกลางวงแต่ว่าเฟิร์สวันเขามีต่อต้านซีซีซัมเมอร์เข้าไปกลางวงแต่เอาแคสไปไม่ถึงตัวนูนูและยิงครับดับเบิลโอเต็มเอ็กครับตอนนี้ดับเบิลโอเต็มครับหันกลับมายิงและตัวของครับเซียวหลินครับพยายามจะเข้าไป
นี่ฮะ
burst อยู่ตรงกลางวงแต่เขาไม่มีใครตายครับบุรีรัมย์เต็ดอีสปอร์ตเก็บ3ทางและรอดชีวิตกับทุกคน
ไม่ได้ครับ โอ้กดทางหน้าเอลิซาเกิดขึ้นมาก็จริงแต่ว่าจังหวะลีที่จังหวะถอยเลยฮะบอกเลยว่าสั่งถอยครับ ทีมงานสั่งถอยเลยฮะสำหรับบุรีรัมย์ยูไนเต็ดอีสปอร์ตครับได้3ทางครับ
ครับผมเนี่ยทีมงานเอาโค้ดลงให้ดีครับตอนนี้แต่ตอนนี้มาดูในเกมกันก่อน
โอ้โห
จะดูว่าเขาออกอะไรกันบ้างในช่วง late game ครับ โอ้โหและนูนูออกด้วยนะเด้อ
ก็เรียกว่าตาม ไกด์ของตัวเอง
เอตาเลดิวเลงไต่อีซี่แต่เลี้ยวหาตัวของเดอะแมนข้างล่างนูนูโดนเปิดครับและกลายเป็นครับเอาแคทเข้าถึงตัวนูนูแต่เขามีมานาที่เยอะเอาเบาเข้ามาช็อกกลางวงและใช้อาร์ติกออฟหลบได้และดูครับดับเบิลโอเต็กยังยิงใส่เอาเบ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 าโอ้แต่ไม่เบาเลยครับและดูดับเบิลโอเต็กยืนเป็น
โอ้เอ้ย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 
fighter ครับและเซี่ยวหลินเข้าไป burst damage ดับเบิลโอเต็กลงไปนอนครับแต่มีเกิดใหม่จากเกาะเกิดและใช้ครับทุกอย่างที่มีครับระเบิดใส่ตัวเซี่ยวหลินครับและเรียบร้อยลงไปเอาแล้ว3คนลงไปนอนครับฮ่องกงลิจูดครับกันบ้านได้ไหมครับ
เกิดใหม่ครับ โอ้เซเลเพิ่งใช้เอลิเซเคิลด้วยนะครับตรงนี้ครับเหลือแค่เดอะแมนกับทางด้านของอีซี่ครับ2ตัวแต่ว่า wave clear ค่อนข้างดีฮะซัมเมอร์ถ้าถึงตัวนี่บอกเลยว่ามีงานเข้าแน่นอนครับ
โอ้และนูนูเลือดน้อยไม่ยอมถอยครับเรียกว่าปิ่มมีเจนสิตบ่ราริเออร์แต่ดูดับเบิลโอเตเรคิดเข้าระยะและใช้อันติปิดใส่อีซี่ทำไมล่ะเพื่อนและกด
โอ้โห อีซี ปิดเกมครับ
GG เลยครับสำหรับเกม 2 นี่ฮะแม้ว่าจะหยุดมานานแต่ผมไม่หยุดผมจะไปต่อนี่คือบุรีรัมย์ยูไนเต็ดอีสปอร์ต
โอ้กลับมาแล้วบอกเลยว่าบุกแบบม้วน